สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง โผทหารสงครามตัวแทน คอแดงคอเขียว สนามรบอารมณ์อาถรรพ์อุปถัมภ์ ความเคลื่อนไหวภายในกองทัพก่อตัวเป็นคลื่นใต้น้ำอีกครั้ง ในช่วงฤดูแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลที่ใกล้เข้ามาช่วงกันยายนถึงสิงหาคมนี้ ในบริบทที่เปลี่ยนไปในรอบ เก้า ปี ตั้งแต่คสช.ยึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กองทัพอยู่ภายใต้อำนาจ สามป.ชนิดเบ็ดเสร็จ จนมาถึงช่วงเปลี่ยนผ่านที่สะท้อนมาถึงดุลอำนาจกองทัพ ทำให้อำนาจ สามป.ในกองทัพลดลง ไม่ได้คุมเบ็ดเสร็จจนมาถึงยุคที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาจะพบว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ล้วงลูกกองทัพเท่าใดนัก ปล่อยให้เป็นไปตามที่ผบ.เหล่าทัพเสนอขึ้นมา แม้จะมีคลื่นใต้น้ำเกิดขึ้นมาก็ตาม แต่การจัดโผแต่งตั้งโยกย้ายครั้งนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาล เป็นเสมือนช่วงที่พลเอกประยุทธ์กำลังจะต้องลงจากหลังเสือ หรือลงจากอำนาจ ทำให้ต้องระวังโดนเช็คบินย้อนหลังได้ รวมทั้งการจัดแถวกองทัพส่งท้าย ในสถานการณ์ที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคต เพราะ กองทัพถือเป็นปัจจัยสำคัญในการต่อรองอำนาจ ในซีกชนชั้นนำขั้วอำนาจเดิม ทั้งในบริบทที่การเมืองเปลี่ยนขั้ว หรือการเมืองข้ามขั้วนั่นเอง โดยเฉพาะกองทัพบกที่เป็นเหล่าทัพที่ใหญ่ที่สุด เปรียบเป็นขุมกำลังปฏิวัติ การเลือกผบ.ทบ.คนต่อไป จึงชี้ชะตาทั้งพลเอกประยุทธ์และขั้วอำนาจเดิม ที่ในเวลานี้ชื่อผบ.ทบ.คนต่อไปคือพลเอกเจริญชัยหินเทา รองผบ.ทบ.ตท.ยี่สิบสาม จปร.สามสิบสี่ ที่เติบโตสายทหารเสือรยี่สิบเอ็ด รอ เหมือนกับพลเอกประยุทธ์ ตท.สิบสอง จปร.ยี่สิบสาม อีกทั้งพลเอกเจริญชัย ครองอาวุโสเป็นพลเอกพิเศษ และเป็นทหารคอแดงซึ่งตำแหน่งผบ.ทบ.จะต้องเป็นผู้บังคับบัญชาหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ผบชกทมรอ เก้าศูนย์สี่ ด้วย แต่ก็ต้องวัดพลังกับพลเอกสุขสันต์หนองบัวล่าง ผู้ช่วยผบ.ทบ.เพื่อนตท.ยี่สิบสาม ที่เติบโตมาจากรสอง รอ เป็นสายตรงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์ ในส่วนบก.กองทัพไทยเรียกว่ามีศึกในระหว่างทหารคอแดงคอเขียวที่สะท้อนภาพความเหลื่อมล้ำภายในกองทัพใช้ผ่านสงครามตัวแทนระหว่างศึกชิงเก้าอี้ผบ.ทหารสูงสุด คนต่อไประหว่างพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีรองผบ.ทหารสูงสุดที่โยกมาจากทบ.กับพลเอกทิติชัยเทียนทองเสนาธิการทหารลูกหม้อบก.กองทัพไทยที่เป็นทหารคอเขียว โดยพลเอกทรงวิทย์เติบโตจากรสิบเอ็ดรอเป็นราบสิบเอ็ดคอนเน็กชั่นที่เติบโตในทบ.แต่ขึ้นเป็นผบ.ทบ.ไม่ได้เพราะ ติดม่านประเพณีที่ผบ.ทบ.จะต้องจบโรงเรียนนายร้อยจปร.จึงต้องโยกออกทบ.มาโตที่บก.กองทัพไทยแทนซึ่งเป็นเงื่อนไขที่พูดในบก.กองทัพไทยว่าผบ.ทหารสูงสุดจะต้องเป็นประธานมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารด้วยซึ่งพลเอกทรงวิทย์จะมีความชอบธรรมหรือไม่เกิดมาจากคลื่นใต้น้ำที่เป็นทหารคอเขียวหลังโดนแช่แข็งมาแล้วสามปี นับตั้งแต่พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผบ.ทหารสูงสุดที่เป็นทหารม้าคอแดงที่โยกออกมาจากทบ.มาอยู่บก.กองทัพไทยผ่านสายสัมพันธ์ตทยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดระหว่างพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผบ.ทบ.ตทยี่สิบกับพลเอกเฉลิมพลตทยี่สิบเอ็ดที่เป็นเพื่อนกันเพราะพลเอกอภิรัชต์เรียนจบไม่ทันเพื่อนตทยี่สิบ ในกองทัพทราบดีว่าพลเอกเฉลิมพลได้รับแรงหนุนจากพลเอกอภิรัชต์โตขึ้นเป็นผบ.ทหารสูงสุดและคิวต่อไปก็คือพลเอกทรงวิทย์ที่เติบโตจากรสิบเอ็ดรอสายเดียวกับพลเอกอภิรัชต์นั่นเอง ดังนั้นพลเอกทรงวิทย์กำลังจะเป็นผบ.ทหารสูงสุดที่เป็นทหารคอแดงคนที่สองทำให้ทหารคอเขียวที่เป็นลูกหม้อบก.กองทัพไทย ทัดทานในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะทหารคอแดงสกัดทหารคอเขียวมาแล้วสองคนคือพลเอกณัฐพลบุญงามอดีตเสทหารกับพลเอกสุพจน์มาลานิยม ที่ต้องข้ามไปเป็นเลขาธิการสมช.ก่อนเกษียณแทนกลายเป็นว่าบก.กองทัพไทยกำลังถูกทหารคอแดงรุกคืบเข้ามามากขึ้นเท่ากับเป็นการปิดโอกาสการเติบโตของทหารคอเขียวที่มีบริบทต่างจากทบ.ที่การเกิดขึ้นของทหารคอแดงก็เพื่อกระชับอำนาจใหม่ช่วงหลังการเปลี่ยนผ่านโดยเฉพาะหน่วยคุมกำลังขุมกำลังปฏิวัติที่กลายเป็นทหารคอแดงไปเกือบหมดแล้ว กลายเป็นปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่างทหารคอแดงทหารคอเขียวภายในทบและบก.กองทัพไทย ที่กัดกร่อนไปถึงระดับทหารระดับล่างเห็นได้ชัดจากผลการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เกิดปรากฏการณ์พรรคก้าวไกลเจาะค่ายทหารทบ บก.กองทัพไทยในพื้นที่กทม.ได้ หนึ่งในสาเหตุคือการดูแลทหารระดับล่างที่ไม่ทั่วถึง เหตุจากช่องว่างระหว่างผู้บังคับบัญชากับกำลังพลระดับล่างรวมทั้งความเหลื่อมล้ำระหว่าง หน่วยทหารที่เป็นทหารคอแดงทหารคอเขียว ทั้งหมดนี้เป็นคลื่นใต้น้ำของศึกในระหว่างสายเลือดทหารด้วยกันผ่านภาพความเหลื่อมล้ำระหว่างทหารคอแดงคอเขียว คอนเน็กชันกับอำนาจการเมืองรวมทั้งระบอบอุปถัมภ์ที่ยังคงมีอยู่ในกองทัพและการวัดพลังระหว่างเพื่อนด้วยกันเองขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ